พามาชมบ้านเดี่ยวกลางเมืองที่ดีไซน์โคตรพรีเมียม สไตล์ Ultra Modern ราคาเริ่มต้นเพียง ห้า ล้านกลางๆเท่านั้น ซึ่งคลิปนี้นะคะจนจะพาทุกคนนะคะมาชมทุกฟังก์ชันภายใน สอง นาทีนะคะ อย่างแรกที่อยากให้ดูคือเส้นลาย Art Decor และ White Space ของบ้านหลังนี้ค่ะ แสงตกกระทบระแนงแล้วสวยมาก ที่สำคัญค่ะ คือมีประตูรั้วอัตโนมัติ และที่จอดรถไว้ สาม คันสบายๆ
ส่วนบริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็ยังมีตู้ built-in เอาไว้เก็บรองเท้าและก็ของใช้ต่างๆค่ะ
และทุกหลังที่นี่นะคะยังติดตั้งกล่องรับพัสดุและก็ถังขยะค่ะจากแบรนด์ดอส
สำหรับโครงการที่นี่นะคะ ตั้งอยู่บนถนนเส้นหลักโซนกาญจนวิถีค่ะ ใกล้โรงเรียนเทคโนบางกุ้ง โรงเรียนเทพพิทศึกษา ยังมีห้างสาไทย ห้างดูโฮม และก็โรงพยาบาลทักษิณค่ะ
เข้ามาบริเวณข้างในนะคะ เพดานสูงสไตล์ Double Volume ดูโปร่งโล่งและก็สบายค่ะ
ส่วนพื้นที่ห้องนั่งเล่นนะคะ จัดเฟอร์นิเจอร์ได้หลายแบบ อยู่จริงก็โล่งสบายตา และถ่ายรูปสวยมากค่ะ
บริเวณโซนถัดมาค่ะ ก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ ที่ connect กับ Living Room กระจกด้านข้างนะคะ ออกแบบเป็นสไตล์ Glass House ค่ะ และครัวแบบ Ultra Modern Kitchen Space มี island กลางพร้อม top หินลายพรีเมียม ลิ้นชัก soft close และบริเวณนี้นะคะ ก็มีกระจกบานใหญ่ค่ะ ที่เปิดรับลมในบริเวณห้องครัวค่ะ บริเวณชั้นล่างนะคะ ก็มี หนึ่ง ห้องน้ำหนึ่งห้องนอนค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือมีคอร์ดกลางบ้านนะคะ อยู่ภายใต้หลังคาไม่โดนแดดแล้วก็ไม่โดนฝนค่ะ ส่วนบริเวณหลังบ้านพื้นที่ซักล้างปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมถังเก็บน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตร และก็ปั๊มน้ำค่ะ พื้นที่ข้างบ้านนะคะ ตกแต่งเป็นสวนบรรยากาศร่มรื่น
และนี่ก็คือห้องใต้บันไดนะคะ ที่คุณสามารถเก็บของต่างๆไว้นะคะ
ส่วนบันไดที่นี่นะคะ ออกแบบด้วยสีพื้นไม้ค่ะ เดินขึ้นลงนะคะ สบายมากๆเลยค่ะ ขึ้นมาบริเวณชั้น สอง ห้องกว้างแสงดีแถมมีระเบียงส่วนตัวด้วยนะคะ ห้องน้ำที่นี่ค่ะคือ feel รีสอร์ทเลยค่ะ พร้อม walk in closet นะคะ ที่จัด layout ไว้ดีมากๆค่ะสำหรับห้องนอนที่ สอง และที่ สาม ให้พื้นที่ค่อนข้างเยอะค่ะ และที่สำคัญแสงดีทุกห้องเลยค่ะ และยังมีห้องน้ำส่วนกลางใช้งานสะดวกไม่รบกวนความเป็นส่วนตัวจะแนะนำให้คุณมาชมบ้านหลังนี้นะคะ ว่าทำไมนะคะ ถึงคุ้มกับการอยู่อาศัยและใช้ชีวิตที่นี่ สามารถติดต่อนัดชมบ้านจริงได้ที่ Proview Living Choose Happiness Choose Quality Bye ค่ะ